ความน่าตื่นเต้นคือราคาไม่ได้แพง สองคือเป็นไทยเมดด้วย
เครื่องนี้ใช้สำหรับซีลกล่องอาหาร
อ่า
ที่เป็นเอ่อเป็นตัวที่เล็กที่สุดของบริษัท
ครับ การแพ็คแบบนี้ถูกกว่าการใช้กล่องอีกนะ ที่แบบมีฝาอีก
ใช้ฝาค่ะ ถูกกว่าการใช้ฝาฝาจะแพงกว่าตัวนี้
เครื่องนี้เหมือนเป็นระบบที่เปลี่ยนเพลทได้
ใช่ค่ะ
ในราคาไม่แพงและเร็วในการเปลี่ยน
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเครื่องอะไรที่อัปเกรดขึ้นมาอยากเริ่ม
พอพอ ใช่ค่ะ
ทำไม่ทันละ
พอทำไม่ทันแล้วก็มาเป็น
อ่า
แบบนี้เครื่องที่ใหญ่สำหรับอุตสาหกรรมที่กลุ่มที่ว่าจะต้องเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นหรืออะไรที่ผลิตไม่ทันกับตัวเครื่องเล็กแล้ว
ที่ อ่า
เราก็จะหันมาเป็นเครื่องใหญ่
เป็น machine ขนาดใหญ่เนาะ
ค่ะ
นี่ที่นี่คือเบื้องหลังอีกแล้ว
เข้าเซเว่น
คือ เข้าเซเว่นนะครับ
ค่ะ ตัวนี้เป็นลาซานญ่า
เออแพ็กเกจนี่เป็นกระดาษเนาะ
กระดาษข้างในค่ะ ข้างในนี่เป็นกระดาษนะคะ ตรงเนี้ยค่ะ เป็นกระดาษใช่ค่ะ
เออเป็นกระดาษหมดเลย
เป็นกระดาษ
สวัสดีครับ ผมแมน Saycook นะครับ ตอนนี้อยู่ในงานไทเปกปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็มาพบกับผมต้องมากับความตื่นเต้นที่น่าสนใจนะครับ และผมก็ตื่นเต้นนะครับ ก็คือเครื่องแพ็กเกจตัวนี้นะ ความน่าตื่นเต้นคือราคาไม่ได้แพง สองคือเป็นไทยเมดด้วย วันนี้ก็ต้องมาขอความรู้จาก Top Pack Engineering นะครับ สวัสดีครับ คุณซีครับ เดี๋ยวคุณซีมาเล่าให้ฟังหน่อยว่าเครื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ เครื่องนี้ใช้สำหรับซีลกล่องอาหาร
อ่า
ที่เป็นเอ่อเป็นตัวที่เล็กที่สุดของบริษัท
ครับ
ตัวนี้สามารถที่จะเอ่อใช้ฟิล์มในการซีล
ครับ
มาแทนฝาจุดดีของเขาก็คือว่า
ได้แบบนี้ด้วย อ่า
คือไม่หก แล้วก็ดูดีขณะเดียวกันเนี่ยสามารถที่จะทำฟิล์มให้เป็นแบรนด์ของของสินค้า
อ่า มีเป็น
เพื่อที่จะเป็น สร้าง branding อย่างเช่นตัวนี้คือ Top Supermarket เป็นคนใช้
เป็นยี่ห้อตัวเองได้
อันนี้คือแบรนด์ของ Top Supermarket
ครับผม
ใช้เครื่องตัวนี้ในครัวสำหรับแต่ละสาขา
โอเค
ค่ะ
ฐานะคนทำอาหารเนอะ หลายๆครั้งอ่ะเราก็ต้องทำอาหารส่งเนอะ ในยุคนี้ที่มีทั้ง ไลน์ แมน มี Grab หรือบางครั้งก็ขายข้างหน้าร้านเนอะ เราก็หลังๆอะผมเริ่มรู้สึกว่าเราสั่งมาแล้วผมได้อย่างนี้เลย แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูดูดีขึ้น
ค่ะ
และพี่บอก เอ่อ ทางพี่ซีก็บอกเบื้องต้นนะครับ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย การแพ็คแบบนี้ถูกกว่าการใช้กล่องอีกนะ ที่แบบมีฝาอีก
ใช้ฝาค่ะ ถูกกว่าการใช้ฝา ฝาจะแพงกว่าตัวนี้
แล้วปลอดภัยขึ้นด้วยเวลาที่แบบ
ค่ะ
Messenger ส่งก็ไม่มีกระเด็น
ใช่ไม่หก แล้วเราสามารถที่จะนำทั้งอันเนี่ยเข้าไปในเว็บได้เลย
เราทำอาหารใช่ไหมครับ เราก็ได้มีอย่างเงี้ย มีตัวอาหารหลักมีเครื่องเคียงมีซอสเนอะแต่บางครั้ง
ค่ะ
เราก็มี ข้าวกับกับข้าวแค่นี้สองช่องเครื่องนี้เหมือนเป็นระบบที่เปลี่ยนเพลทได้
ใช่ค่ะ
ในราคาไม่แพงและเร็วในการเปลี่ยน
ใช่ค่ะ
ซึ่งผมเคยใช้
อ๋อ
ผมเคยซื้อมาเองครับ
ค่ะ
เครื่องบางประเภทเนี่ยผมต้องใช้วิธีงัด และเปลี่ยนกว่าจะเปลี่ยนได้ก็ใช้เวลาแล้วก็หมดอารมณ์เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ค่าเปลี่ยนเนี่ยอุปกรณ์ค่อนข้างแพงด้วย
ค่ะ
นะครับ
สำหรับตัวนี้วิธีการเปลี่ยนก็คือแค่ แค่ดึงออกมาแค่นี้เอง
โอ้
ก็คือเปลี่ยนโมแล้ว
นี่นี่นี่นิดนึง
ค่ะแล้วก็ใส่เข้าไป
เอาที สมมุติว่า วันนี้จะทำอาหารสามช่องก็ใช้โมนี้ วันนี้ทำอาหารสองช่องใช้โมนี้
ใช่ค่ะ
คือเจ๋งมากเลยเจ๋งอันนี้เจ๋งจริงแต่เดี๋ยวพี่โชว์หลักการนิดนึงได้ไหมครับลองแปะให้ผมดูได้ไหมว่าเป็นยังไง ว่าเครื่องทำงานยังไงนะครับ ให้ดูหน่อย
ก็คือว่าเราใส่ภาชนะเข้าไป
แค่นี้
แค่นี้นะคะแล้วเราก็วางภาชนะลง
อ่ะลองดึงดึงนี้ฉีกออกได้ปะ
ได้ค่ะได้แต่มันจะอาจจะอาจจะฉีกยากใช่ค่ะวางกล่องเข้ามาในในช่อง
ฉีกออก อ๋อเดี๋ยวกระเด็นใช่ไหม อ่าอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะ
วางกล่องมาในช่องแล้วไงต่อครับ
ค่ะ แล้วก็ดึงฟิล์ม ไปตรงนี้นะคะแล้วเราก็ ขอโทษนะคะ ก็คือปิดลงไป
แล้วก็นับ
หนึ่งสองสามเสร็จแล้วค่ะ
โอ้ง่ายมากเลย
ค่ะ ซีลเสร็จแล้ว ประมาณสามวิในการซีล
ใช่ครับ
ค่ะ
คือจะบอกว่าตอนแรกเนี่ย
ออกมา ก็ก็จะเป็นของประมาณนี้
อ่า ครับ ปึ๊บอย่างนี้
ค่ะ
อ่า ง่ายดีนะง่ายง่ายมากง่ายมาก
ค่ะ ค่ะ
เครื่องนี้จะมีสองตัวเลือกให้พี่ให้ให้ลูกค้าเลือกนะครับก็คือแบบข้างบนเนี่ยเหมือนเป็นแผ่นโลหะเรียบปิดเลย
ค่ะ เป็นเป็นเหมือนเตารีดเรียบๆแล้วเราก็จะตัดใบมีดด้วยตรงนี้ในการซีลสำหรับภาชนะหลายตัวที่สามารถที่จะรองรับกับฟิล์มใกล้เคียงกัน
ครับ ครับ
ส่วนตัวนี้เราจะสามารถมีใบมีดตัดรอบๆตรงนี้ค่ะ
ตัวนี้ ครับ
พอหลังจากที่เราซีลแล้วหลักการเดียวกันเลยนะคะแต่พอเราเราดึงลงมาพอเราเปิดหนึ่งสองสามซีลใช่ไหมคะ
นี่ครับ
พอออกมาปุ๊บใบมีดเขาจะตัดตัด
อ๋อ อันนี้คือตัดขอบให้
จะตัดใบมีดใช่ค่ะตัดขอบให้
อ่าแต่ฝั่งนี้ไม่ได้ตัดขอบให้
ใช่ค่ะอันนี้คือตัดรอบสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ภาชนะหลายตัว
เอางี้กรณีที่ผมทำแล้วเริ่มรู้สึกว่าเออเราทำไม่ทันแล้วมันเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีเครื่องอัตโนมัติยังไงบ้างครับพี่
มีก็คือมีจะมา
พาไปเดินพาไปเดินดูนะครับอันนี้คือเครื่องอะไรที่อัปเกรดขึ้นมาอยากเริ่ม
พอพอ ใช่ค่ะ
ทำไม่ทันแล้ว
พอทำไม่ทันแล้วก็มาเป็น
อ่า
แบบนี้ตัวนี้ก็คือว่าสามารถที่จะซีลง่ายขึ้นโดยที่เราไม่ต้องใช้มือในการซีลละ
อ่ามีม้วนข้างบน
ก็คือไม่มีม้วนฟิล์มข้างบนแล้วก็พอวางภาชนะ
แล้วก็ดึงขึ้น
จะซีลงานใช่ค่ะแล้วขณะเดียวกันถ้าในกรณีที่ เราสามารถที่จะเปลี่ยนโมได้ด้วย
ครับ
เรามีภาชนะที่มากกว่าหนึ่งแล้วเราเราตรงนี้ค่ะเราสามารถที่สมมติว่าตรงนี้คือเป็นภาชนะ
ฮะ
แรกที่เราใช้แต่ขณะเดียวกันถ้าในกรณีที่เรามีภาชนะที่สองสิ่งที่เราจะสามารถเปลี่ยนก็คือว่าตัวนี้ก็คือว่าเราจะมีไข
ครับ
ไขตรงนี้สองเมตรเราก็คือชักตรงนี้ออกมา
อ๋อ อ๋อ เปลี่ยนได้
เพื่อเปลี่ยนโม
โอ้ดีจัง
เปลี่ยนเป็นภาชนะที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าได้เลย
โอ้ เยี่ยมเลย
แล้วก็โมล่างก็เหมือนกันโมล่างก็คือแค่แค่ไขไขสกรูสองเมตร
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนอีกโมหนึ่ง
อืม
ได้เลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อันนี้กรณีที่เราเริ่มขายไม่ทันแล้ว
ใช่
แพ็คไม่ทัน
ขายไม่ทันใช่ค่ะ
เรามาใช้เครื่องนี้
ค่ะก็มาใช้เครื่องนี้แทน
และเป็นที่สำคัญคือเป็น Made in Thailand
ใช่ค่ะทั้งหมด
นะ
Make in Thailand
ครับ
แล้วทำตามออเดอร์ของลูกค้าทั้งตัวนี้เป็นสแตนเลสทั้งตัวเลย
ครับผม
ซึ่งโรงงานใหญ่ๆที่ส่งออกก็ในกลุ่มที่เขาจะต้อง โอ อี เอ็ม หรือว่าตัวเองมีสินค้าหลายตัวซึ่งจำเป็นจะต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมากับโมจะเลือกเป็นใช้ตัวกึ่ง
ครับ ครับ
auto มากกว่าที่จะใช้เป็นเครื่องตัวใหญ่ๆเพราะว่าเครื่องตัวใหญ่ๆเนี่ยจะไม่เหมาะในการเปลี่ยน
อ่า เปลี่ยนแบบ
ภาชนะ
อ่าความยืดหยุ่นเนาะ
จะต้องเป็นภาชนะ
ครับ
นั้นๆใช่ค่ะอย่างทางนู้นค่ะที่เป็นเครื่องอุตสาหกรรมใหญ่ๆ
อุตสาหกรรมใหญ่ๆว่าเขาใช้อะไรกันนี่ ไปดูไหมไปดูนิดนึงก็ได้ อ่ะไปดูเลยดีกว่า
เอาเลยค่ะ ค่ะ
เป็นไงบ้างนะครับ อ่ะ โอ้
อันนี้ของโอกระจู
อ่ะ อันนี้ก็อีกแบรนด์หนึ่ง
ค่ะตัวนี้ ตัวนี้ก็คือว่าสำหรับร้านค้าที่ตัวนี้คือผักสลัดของของ
นิดนึง นี่มี มีโลโก้อยู่นี่เลยนะ
โอกระจู ค่ะ
<laughs> เบื้องหลัง
ค่ะ พอหลังจากนั้นเราจะมีเครื่องที่ใหญ่สำหรับอุตสาหกรรมที่กลุ่มที่ว่าจะต้องเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นหรืออะไรที่ผลิตไม่ทันกับตัวเครื่องเล็กแล้วเราก็จะหันมาเป็นเครื่องใหญ่
ที่ อ่า เป็นแมชชีนขนาดใหญ่เนาะ
ค่ะเป็นเครื่องขนาดใหญ่ค่ะ
คือเรียกว่า Toppack สร้างลูกค้าตั้งแต่เขากำลังยัง ยังเป็นตัวอ่อนอยู่จนโตแบบจนกลายเป็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทั้งประเทศไปเลยได้เลย
คือเราจะส่งเสริมโดยที่แรกๆลูกค้าโดยงบและโดยตลาดอยู่ที่ตรงไหนเราจะส่งเสริมว่าทำแค่นี้ตามตามตามความต้องการของการผลิต
อืม ตามกำลัง ครับ
ในด้านของการตลาด
ครับ
แล้วก็ production ที่เราต้องการผลิตเท่านั้นก็พอในการลงทุน
ครับ ครับ
เมื่อวันหนึ่งตลาดโตแล้วทุกอย่างโตแล้วทางเราก็จะช่วยพัฒนาซึ่งกันและกันในการผลิตให้เหมาะกับณ production ของนั้นๆตอนนี้เมืองไทยเนี่ยพัฒนาจนถึงสามารถใช้กระดาษเรื่อง
อ่า เอาลูกค้ามัน ได้
bio
ครับ
ในงานไทเฟกนี้จริงๆเขาก็เน้นในเรื่องของ bio มากขึ้น
ครับ
ตัวนี้ก็คือว่าผลิตแล้วสำหรับภาชนะที่ใช้กระดาษค่ะเป็นใช้กระดาษค่ะอยู่ฝั่งนู้นมี
อ๋อแพ็คเลย อันนี้ขอขอเปิดแว็บดูได้ไหม
ค่ะ ตรงนี้ค่ะจะเห็นหัว
อย่างนี้นี่นี่นี่อันเนี้ย
จะเห็นหัวกระดาษฝั่งนู้นเลย
เอามาดูเดี๋ยวมาดูนิดนึงก็ได้อ่า
ค่ะทางนี้ค่ะ
ครับผม มาดูนิดนึง นี่ ที่นี่คือเบื้องหลังอีกแล้ว
เข้าเซเว่น
คือ เข้าเซเว่นนะครับ
ค่ะตัวนี้เป็นลาซานญ่า
เออ แพ็กเกจนี่เป็นกระดาษเนาะ
กระดาษข้างในค่ะข้างในนี่เป็นกระดาษนะคะตรงนี้ค่ะ
เออเป็นกระดาษหมดเลย
เป็นกระดาษใช่ค่ะเป็นกระดาษ
ครับผม นี่ก็เป็นเรื่องใหม่นะ
ค่ะ
ในวงการคือแทนที่จะเป็นแพ็กเกจพลาสติกก็กลายเป็นกระดาษ แล้วก็สามารถ
ค่ะ ค่ะ
จัดการได้ง่ายนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณคุณซีมากๆจากข้อมูลแน่นขนาดนี้นะครับ หวังว่าคนดูจะได้ประโยชน์แล้วก็มีปัญหาอะไรอยากรู้และเรื่อง packaging อยากจะคืออยากโตแต่ไปไม่เป็นอ่ะ ติดต่อ Toppack นะครับ
ได้เลยค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคุณซีขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย